สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการท้าลองท้ารวยกับผมใหม่อาสาชลีหาครับ
และดิฉันสรณัฐาหัชรีลหาค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะ โดยเฉพาะเกษตรกรค่ะวันนี้ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าเราจะมีเทคนิคนะคะการทำนาข้าวนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวค่ะ ที่จะช่วยท่านนะคะ ย่อยสลายต่อสั่งข้าวค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่ามณีพันธุ์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณชนินรัตน์ผลประเสริฐค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์มาเป็นมณีพันธุ์นะครับ เป็นทั้งอ่าชนิดแบบผง
ใช่ค่ะ ค่ะ
และเป็นอ่าเป็นแกลลอนนี่คือเป็นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
และเห็นว่าวันนี้ทางคุณชนินรัตน์เนี่ยจะมาคุยในเรื่องของการทำนาข้าวโดยเฉพาะด้วยสำหรับเทปนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ เราจะเริ่มจากตรงไหนกันก่อนเลย
แต่รู้จักผลิตภัณฑ์มณีพันธุ์กันก่อนดีกว่า
ก็ ได้ค่ะ
อ่ะนะ
ค่ะ ก็เริ่มจากมีฝาสีทองของเราในชื่อมณีพันธุ์หนึ่งนะคะ ตัวมณีพันธุ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์ชนิดเข้มข้นต้องพูดอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยนะคะเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการที่จะ
ค่ะ
ทำให้ชาวนาเนี่ยสามารถที่จะสร้างปุ๋ยในดินได้ในภายในเวลาเจ็ดวันนะคะหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งตันต่อไร่ทันที แล้วก็แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้าวดีดนะคะ ข้าวดีดข้าวเด้งซึ่งปัจจุบันเกษตรกรมีปัญหามากเลย
อืม
ก็คือว่าทำให้ผลผลิตนี่คือลดลงไปนะคะ ตัวนี้ถ้าหากว่ามีการใช้อย่างต่อเนื่องในการย่อยสลายนอกเหนือจากได้ปุ๋ยในดินย่อยต่อสั่งข้าวได้แล้วเนี่ยยังย่อยในเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยนะคะ ทุกฤดูกาลเนี่ยคือต่อไปเนี่ยจะไม่มีข้าวดีดอยู่ในแปลงนา
คืออย่างที่เขาบอกกันว่าการทำนาข้าวเนี่ยปัญหาหลักๆสำคัญเลยที่สำคัญเลยก็คือข้าวดิบข้าวเด้งด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พวกนี้ก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นตัวปัญหาเลยสำหรับการทำนาข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วผลิตภัณฑ์มณีพันธุ์ตัวนี้ค่ะคือจะไปช่วยได้ยังไงแล้วก็มันต่างกับผลิตภัณฑ์ที่มีทั่วไปตามท้องตลาดยังไงบ้างคะ
ความต่างนะคะ คือคือตอนนี้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการแก้ปัญหาข้าวดีดเนี่ยคือมันก็มีมีอยู่อยู่หลายหลายประเภท แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะการันตีในเรื่องของความปลอดภัย คือหมายความว่าใช้แล้วเนี่ยนะคะ คือไม่จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าจะมีอาการ มีผื่นคัน หรือว่ามีอาการเห่อบวมต่างๆ แล้วก็ของเราเนี่ยคือมีการรับรองนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยว่าใช้แล้วเนี่ยไม่มีสารตกค้างในดินด้วย แล้วก็คนที่ใช้เนี่ยก็คือปลอดภัยด้วย
คือ
อืม
นะคะ
เคมีนี่รับรองไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนการันตี
คือต้องบอกก่อนเลยว่าข้อดีที่ต่างจากยี่ห้ออื่นทั่วไปก็คือว่าหนึ่งคือผู้ใช้เอง
ค่ะ
ดีกับผู้ใช้เองด้วย
ถูกต้องค่ะ
เราเราพูดถึงตัวเกษตรกรก่อนเนาะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เกษตรกรก็อย่างที่บอกว่าเป็นสันหลังของชาติเหมือนกันถ้าคนไม่มีคนเหล่านี้เราก็จะไม่มีคนทำ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ข้าวให้เราทานกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับยิ่งตอนนี้ไปอาเซียนเนี่ย การแข่งขันเรื่องของการนาข้าวการเกษตรเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็อ่าคำถามต่อไปที่จะถามคือมันทำให้ข้าวหรือการปลูกนาเนี่ยดีขึ้นอย่างไรบ้างครับใช้ตัวนี้ครับ
ดีขึ้นอย่างไรสิ่งแรกเลยนะคะอยากจะบอกว่าลดต้นทุน
อืม อืม
อันนี้คือแน่นอนเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรมีคอสที่สูงนะคะในการทำนาต่อหนึ่งและหนึ่งฤดูกาลเนี่ยทำให้พอมีการขายผลิตผลออกไปแล้วเนี่ยนะคะราคาการขายเนี่ยมันมีการผันผวนไม่แน่ไม่นอนแต่ถ้าหากว่าเกษตรกรเนี่ยมีการทำนาอย่างถูกวิธีคือวางแผนดีแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยทำให้เขาเนี่ยมีต้นทุนที่ถูกลงเนี่ยมีสตังค์เหลือเยอะแน่
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนี่นะคะในเรื่องของผลผลิตเราการันตีเลยว่าถ้าตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีการนำมณีพันธุ์หนึ่งลงไปในผืนแผ่นดินให้ได้เราพูดอย่างนี้เลยนะคะจะทำให้ผลผลิตของเขาเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ต้นทุนนี่คือลดลงทุกที่เลยค่ะ
แล้วแล้วอะไรที่ นาข้าวต้องการมณีพันธุ์หนึ่งทำไมต้องต้องใส่ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษยังไงอย่างนี้ดีกว่า
มีความพิเศษอย่างไร
อืม
อยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าสมัยก่อนนี่ปู่ย่าตายายเราทำการเกษตรเนี่ย
ครับ
ปุ๋ยไม่ต้องใช้
อืม
อืม
ถูกไหมคะยาเคมีไม่มีเนื่องจากว่าอะไรคะซึ่งสภาพดินสมัยปู่ย่าตายายเนี่ยคือมันมีความอุดมสมบูรณ์โดยโครงสร้าง
อืม ค่ะ
คือการสะสมมาเรื่อยๆนะคะมีการทับถมและมีการย่อยสลายเกิดขึ้นโดยกระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ในดินแต่ปัจจุบันเนี่ยจุลินทรีย์ดินมันถูกทำลายไปหมดแล้ว
อืม อืม
อืม
จากการที่ว่าเรามีการใช้สารเคมีกันอย่างต่อเนื่องจุลินทรีย์ในดินมันไม่สามารถสร้างปุ๋ยได้
อืม
ไม่สามารถสร้างฮิวมัสในดินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมณีพันธุ์หนึ่งเนี่ยจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเพราะว่าเมื่อมีการนำมณีพันธุ์หนึ่งของเราใส่ลงไปในการย่อยสลายตอซังข้าวหนึ่งนะคะได้ปุ๋ยแล้วเขาจะสามารถที่จะทำให้ในดินเกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะดินที่มันมีเปลี่ยนการเปลี่ยนสภาพเป็นกรดเป็นด่างไปเนี่ยมันจะเกิดความเป็นกลางจะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยปลูกอะไรก็ได้เหมือนเนรมิตนะคะผลผลิตต่อไร่นี่คือมันจะมีการขยับตัวขึ้นมาทันทีแล้วก็ดินเนี่ยจากที่มันมีการเปลี่ยนไปมีความเป็นกรดเป็นด่างหรือดินแน่นดินตายจะกลายเป็นดินที่มีโครงสร้างดินที่ร่วนซุย
อืม
นะคะเมื่อโครงสร้างดินมันดีแล้วเนี่ยมันจะตอบสนองต่อการเพาะปลูกเพราะว่าเวลาเขาใส่อะไรลงไปอาหารที่ใส่ลงไปมันจะมีการดูดซับได้ดีคือการลงทุนน้อยลงเพราะว่าพอดินมันดีแล้วการใส่ปุ๋ยก็ใช้น้อยใส่ปุ๋ยน้อยเหมือนใส่ปุ๋ยมาก
อืม
อืม
นะคะตรงนี้คือประเด็น
ค่ะ ค่ะคือคุณชนีรัตน์กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเทคนิคการทำนาข้าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเพียง
ค่ะ ค่ะ
อืม
แค่คุณมาใช้มณีพันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะและทีนี้เนี่ยจะเริ่มยังไงคะถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เลย
คนที่ยังไม่เคยใช้เลยใช่ไหมคะเราอยากจะขอแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าณเวลานี้ลองสำรวจดูซิว่าในแปลงนาของเราอ่ะดินนะคะมันเปลี่ยนสภาพไปหรือยังมีปัญหาในเรื่องของผลผลิตที่มันลดลงไปหรือเปล่าแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเวลานี้นอกเหนือจากข้าวดีดที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี้ยลองดูนะคะว่า
ค่ะ
ออกผลผลิตมาแล้วมันออกรวงมันมีการแห้งยุบตายมีการเน่าไหมนั่นแสดงว่าหมายความว่าสภาพดินของเราเนี่ยคือมันมีเชื้อโรคเกิดขึ้นแล้วสภาพดินมันแน่นอากาศไม่มีรากมันไม่เดินผลผลิตเราก็ลดลงแล้วก็เวลาปลูกไปแล้วปัญหาข้าวเมาสั่งมันจะเกิดขึ้นก็คืออยู่ๆเหลืองหาสาเหตุไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าผืนแผ่นดินหรือว่าผืนนาเรามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเราบอกได้เลยว่ามณีพันธุ์เนี่ยมีความสำคัญมากก็คือเริ่มต้นจากการเตรียมแปลงก็คือว่าแทนที่เราจะมีการตีหมักไถกบธรรมดาแล้วมันไม่สามารถย่อยได้แล้วเอามณีพันธุ์หนึ่งเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยนะคะมันจะสามารถย่อยสลายได้ภายในเจ็ดวันแล้วเราจะได้ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์กลับมานะคะผลผลิตของเราคือจะเพิ่มขึ้นเพราะนั้นอยากจะบอกว่าณเวลานี้เรื่องของการเตรียมแปลงเนี่ยคือมีความสำคัญเพราะฉะนั้นมณีพันธุ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะปลูกคือเป็นหัวเจาะเลยว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นรากฐานแล้วก็เป็นหัวใจคือที่อยู่ของต้นไม้มันจะต้องทำไมคะหนึ่งสะอาดสองมันจะต้องมีการโปร่ง
อืม อืม
อุดม
เพราะ
ค่ะ
สมบูรณ์ว่างั้นเถอะอ๋อ
ถูกต้องใช่ค่ะ
คือเหมือนเป็นการเตรียมพื้นที่ให้เขาด้วย
ถูกต้อง
อืม
ค่ะถ้าสมมติว่าดินดีเนี่ยยังไงเพาะปลูกมาก็ต้องดีอยู่แล้ว
ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วถ้า
ค่ะ
เรามีพื้นที่ที่ดินไม่ดีอ่ะทีนี้ทำไงอ่ะ
ดินไม่ดีดินไม่ดียิ่งต้องจำเป็นเลยค่ะ
เออ อืม
เพราะว่าปัจจุบันนี้เท่าที่เราไปสำรวจดูนะคะในประเทศไทยเราการเกษตรเวลานี้มีปัญหาเรื่องดินทั้งหมดเลย
ครับ อืม
เพราะว่าอะไรคะโครงสร้างดินมันเปลี่ยนไปหมด
ครับ
นะคะอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมณีพันธุ์หนึ่งเนี่ยเราบอกอยากจะบอกว่าณเวลานี้ไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรก็แล้วแต่มณีพันธุ์หนึ่งมีความจำเป็นกับการเพาะปลูกทั้งหมดเลยเพราะว่าการเกษตรเนี่ยลำดับแรกต้องดินดี
อืม อืม
คือถ้าดินไม่ดีนี่คือปลูกอะไรก็ไม่ได้ปลูกอะไร
อืม
อืม
มันก็ไม่โตแต่ถ้าดินดีนะคะดินดีสักอย่างเนี่ยพอคุณปลูกอะไรลงไปเนี่ยคือมันจะแตกรากได้เร็วตั้งต้นได้ไวนะคะมันจะโตเร็ว
อืม
อืม
นะคะการดูแลเราก็จะดูแลง่ายพืชก็จะแข็งแรงค่ะ
แล้วอย่างดินที่มีสารเคมีเยอะๆใช้สารเคมีเอ่อปลูกอย่างเงี้ยครับปุ๋ยแบบมีเคมี
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ อันนี้จะไปรับล้างทำให้ปรับสภาพได้เหมือนเดิมไหม
ช่วยได้แน่นอนค่ะเพราะว่าคุณสมบัติโดดเด่นของเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัวล้างแปลงเลย
อืม ครับ
คือไปดูดซับสารพิษที่มันตกค้างอยู่ในดินเนี่ยจะทำให้ดินสะอาดนะคะล้างทั้งเชื้อโรคแล้วก็ดูดซับทั้งสารพิษหรือว่าสารเคมีที่มันมีการตกค้างในดินนี่คือคุณสมบัติโดดเด่นของเขาเลยเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
มันจะกลายเป็นดินที่เขาเรียกว่าไม่มีสารเคมีเลยคือล้างแปลงไปเลย
อืม
ค่ะ
อ๋อ
และเห็นว่าในช่วงแรกเนี่ยทางคุณชนินรัตน์บอกว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้ด้วย
ค่ะ
อะไรคะที่ทำให้มันเพิ่มผลผลิตได้คะ
สิ่งที่เพิ่มผลผลิตได้ก็คือพอดินมันดีใช่ไหมคะมันจะมีรากมาก
อืม
เพราะว่าอะไรคะพอดินมันร่วนซุยแล้วปั๊บเนี่ยการแตกรากมันจะแตกได้เยอะโดยเฉพาะการแผ่ขยายที่มันจะแผ่ขยายไปด้านข้างทีนี้ทำไมเราบอกถึงว่าเกี่ยวพันกับรากเนื่องจากระบบรากเนี่ยเป็นตัวชี้วัดเรื่องผลผลิต อะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกนะคะถ้าปลูกแล้วเนี่ยมีรากสีขาวเยอะๆมีการแผ่ขยายรากได้มากเนี่ยมันเป็นรากดูดหาอาหารมันก็จะทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะมีอาหารกินนะคะได้เยอะๆตรงเนี้ยมันเป็นตัวชี้วัดเพราะว่าระบบรากเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าสร้างดอกเพราะนั้นถ้าเกิดมันมีดอกมากปั๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ผลผลิตนี่คือเพิ่มขึ้น
อืม
อื
อื
ค่ะ อืม แต่เริ่มต้นจากดินก่อน
ม
ค่ะคือทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องมาจากดิน
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรก่อนทำการเพาะปลูกเนี่ยเราควรเตรียมหน้าดินให้พร้อม
ค่ะ
ทำให้เขาอุดมสมบูรณ์ที่สุด
ใช่ค่ะ
อืมแล้วถ้าสำหรับว่าเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับดินมีปัญหาแล้วดินแข็งดินไม่กินปุ๋ยดินอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยมาเริ่มใช้ตัวนี้ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะเราดินถึงจะกลับมาสู่สภาพเดิม
ค่ะ เอ่อมณีพันธุ์หนึ่งนี่นะคะ เราใส่ลงไปเนี่ย เราสังเกตอย่างนี้เลย ในการทำนานะคะ เอายกเว้นยกตัวอย่างเช่นนาข้าวเนี่ยนะคะ ในการทำนาข้าวเนี่ย เขาเพียงแค่ว่าเอ่อหลังเกี่ยวข้าวเขาไม่เผาฟางเสร็จแล้วเขาเอาเอ่อมณีพันธุ์เนี่ยใส่ลงไปแล้วย่ำให้จม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราสามารถไปดูดินได้เลย คือดินจากที่ว่ามันเคยแข็งเหยียบเหยียบแล้วลื่น เหยียบไม่ติดนะคะ
เหยียบแล้วแข็งแบบ
อ่าเหยียบแล้วแข็งอะไรอย่างนี้นะคะ
ปลูกอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเหมือนหินเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถไปคุ้ยดินดูได้เลยคือดินมันจะมีความฟูขึ้น
ครับ
สามารถเอามือคุ้ยแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีเป็นดินแบบเป็นดินสีแบบมีนวลเทา
อืม
คือออกสีดำๆนะคะ
อืม
สามารถเปรียบเทียบได้ชัดเจน
อืมคือ
อืม
ค่ะอืม
เห็นจากตรงนั้นได้ชัดเจนเลย
ชัดเจนมาก
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะต้องถามกับว่าแล้วหนึ่งแกลลอนเนี่ยเออขนาดห้าลิตรหรือเปล่าคะ
ห้า ลิตรค่ะ
ห้าลิตรนี่ใช้ได้กี่ไร่คะถ้าเป็นนาข้าว
ใช้ได้ห้าไร่
ห้าไร่ก็ตกว่า
ค่ะ
เลยจะไล่
ลิตรละหนึ่งไร่
ใช่ค่ะ
ใช่
ครั้งเดียวหรือเปล่าคะหรือว่าต้องใส่บ่อย
ใส่ครั้งเดียว คือหมายความว่าในการทำนาหนึ่งฤดูกาลนะคะ
ค่ะ
ก็คือใส่ตอนที่ช่วงที่เรามีการเตรียมแปลงปลูก
อืม
อืม
นะคะ แต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วล่ะ ถ้าเราถามว่าเกษตรกรบอกอยากใช้ในระหว่างปลูกใช้ได้ไหมสามารถเอาไปใช้ระหว่างปลูกได้ด้วย
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้ระยะเตรียมแปลงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของขบวนการย่อยสลายคือสร้างปุ๋ย
ถ้าใช้ในระหว่างปลูกเนี่ยมันจะมีผลกับต้นพืชไหมคะ
แต่ มีค่ะ เนื่องจากว่าพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้พืชมีการเจริญเติบโตเร็ว เพราะว่า มหัศจรรย์ของมณีพันธุ์นี้ก็คืออะไรคะ
แต่เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ถูก
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใช้ในระหว่างปลูกพืชตายอย่างนี้ไม่นะอืม
ต้อง ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ามณีพันธุ์นะคะ ถ้าไปเจออะไรที่ต้นกับรากขาดออกจากกัน หรือมันมีการแห้งแล้วเขาย่อยกลายเป็นปุ๋ยทันที
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไปเจออะไรที่มันมีการตั้งต้นแล้วมีรากมีใบ เขาจะเป็นตัวช่วยทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้
อืม
แล้วก็ในเรื่องของระบบรากนี่คือจะมีความสมบูรณ์มากๆค่ะ
อืม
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 ครับปกติเนี่ยข้าวดีดเนี่ยเจอในชาวไร่ชาวนาเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของมณีพันธุ์เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันมันมันช่วยได้ขนาดไหนเฉพาะทางอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เฉพาะทางท่านเน้นเรื่องข้าวข้าวดีดนะคะ
ครับผม
พวกข้าวดีดมันเป็นข้าวพันธุ์วัชพืช
อืม
อืม
นะคะ มันมีอายุยืนยาวแต่ข้าวพันธุ์เนี่ยหกเดือนผ่านไปคือข้าวไม่งอก
อืม
แต่ทำไมปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรพอมีข้าวดีดเกิดขึ้นในแปลงนา ทำไมข้าวพันธุ์ที่เราหว่านลงไปมันหายไปหมด คือผลผลิตจะลดลงทันที เนื่องจากว่าอะไรฮะ ข้าวดีดมันเป็นข้าวพันธุ์ป่า มันมีการงอกรอใต้ดินแล้ว
อือฮึ
นะคะ มันแข็งแรง
อืม
ทีนี้เนี่ยข้าวพันธุ์ที่เราหว่านลงไปมันแค่เพียงว่าแตกตุ่มตาของราก เพราะว่าเอาไปแช่คืนหุ้มคืนเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
พอหว่านไปปั๊บเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรเนี่ยคือดินมันเปลี่ยนไปแล้วคือกลายเป็นดินแน่น
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาเราหว่านพันธุ์ข้าวลงไปกว่ามันจะตั้งต้นกว่ามันจะออกรากมันใช้เวลา แต่พอเรามีการนำมณีพันธุ์เนี่ยใส่ลงไปนะคะในดินในกระบวนการย่อยสลายเนี่ยนอกเหนือจากเขาย่อยข้าวดีดที่ตกค้างในแปลงไปแล้วเนี่ยเขาจะทำให้หน้าดินเปิด
ครับ อืม
พอหน้าดินมันเปิดปั๊บเรานึกถึงสภาพพอเราหว่านพันธุ์ข้าวลงไปที่ว่าเราแช่คืนหุ้มคืนเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะทำให้พันธุ์ข้าวเนี่ยที่เคยหว่านไปแล้วมันตั้งต้นช้าแตกรากช้ามันแตกรากไวตั้งต้นไว
อืม
มันสามารถทำให้เขาเรียกว่าข้าวพันธุ์ที่หว่านไปเนี่ยกินเก่งแข็งข้าวดีดเลย
อืม
อืม
ผลผลิตที่หายไปเนี่ยมันจะทยอยกลับมาแต่ว่าข้าวดีดเราก็ย่อยทิ้งไป
อย่างนี้เวลาเราเจอข้าวดีอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยไหมหรือว่าเราต้องรอให้เหมือนว่า
ค่ะ
reset กันใหม่ เอ่อ
กลางคัน
การ
กลาง
เลย
คลังเออ
คันคือคือในกระบวนการของของข้าวดีดนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าอะไรที่มันยังไม่ออกรากสมมุติว่ามันมีพันธุ์ข้าวตกอยู่ในแปลงถ้ามีการใส่มณีพันธุ์ไปอะไรที่ไม่ออกรากคือมันย่อยทิ้งแน่นอนแต่ถ้าอะไรที่มันออกรากแล้วมันจะไม่ย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการใช้ที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรใช้ในเริ่มต้นของการเตรียมแปลงปลูกถ้า
อืม ครับ อืม